ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการครับ ก็ เป็นประกับไฟแต่งตัวนี้นะครับ ก็ซึ่งเปลี่ยนแทนประกับตัวเก่าไปเลยนะครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็จะมีครับ มีปิดเปิด มีปิดเปิดไฟผ่าหมากตัวนี้นะครับ ปุ่มสีแดงนี้ครับ แล้วก็มี stop ไฟ pass ไฟสูงตรงนี้นะครับ ก็นี่เปิดกุญแจไว้แล้วนะครับ ก็ กดไฟผ่าหมากได้เลยครับ ก็ติด เป็นผ่าหมากนะครับ ครับก็ดูด้านหน้านะครับ โอเค ก็นะครับ มีไฟสูงต่ำตรงนี้นะครับ สถานะหน้าจอก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ มีแต่นะครับ ก็ไฟ stop ไฟ pass ไฟสูงตรงนี้ที่นิ้วชี้นะครับ สังเกตจากแสงที่กำแพงนะครับ ครับ โอเคครับก็มาดูแสงด้านหน้านะครับ นี่คือไฟต่ำอยู่นะครับ อันนี้คือไฟสูงนะครับ ไฟสูงนะครับ ต่ำนะครับ นี่ stop ไฟพามา เอ่อ ไฟ pass stop ไฟ pass ไฟสูงนะครับ ซึ่งของเดิมจะไม่มี stop ไฟสูงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ